<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะบอกว่าเราจะไม่ยอมเห็นคลิปนี้คนเดียว ยานอย่างรั่ว ใครไม่ดูคือพลาดมาก <laughs> ใครไม่ดูคือพลาดมาก
ช่วงต้นช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้
แต่การที่จำลอที่หนึ่งพาผู้ตายเถอดทิ้งงให้เขาวอเหล็กใช้ใช้ช่วงเข้า
นี่ค่ะไม่ใช่พม่าตรงไหนเอาปากกามาวงแต่การที่จำรอที่หนึ่งพาผู้ตายไปแท้ที่ที่ไทยเขาวอวอช่อข้าว
เย่เย่วันนี้อียานรู้จัก เอ ไอ แล้ว <laughs> ไปดูก่อนหน้านี้มันกระบือผสมควายไว้ยังไงบ้าง
นี้เหมือนกัน คือถ้าเราดูเวลาที่จำเลยกลับจากสวนยาง ซึ่งเอ่อข้อมูลในบทวิเคราะห์ชี้ว่าอาจจะช้ากว่าที่ตำรวจระบุตอนแรก คืออาจจะราวๆเก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วต้องไปถึงวัดภายใน สิบโมงเช้าโห ครึ่งชั่วโมงเอง ใช่ครับ บทวิเคราะห์ก็เลยตั้งคำถามว่า เออจะมีเวลาพอเหรอที่จะพาเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาเดินทางพอสมควรนะ แล้วกลับลงมาบ้านเพื่อไปวัดอีกครั้งเนี่ย มันทำได้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าคุณ เอฟ ซี ที่รักเนี่ยฟังเสียงคนที่อ่านบทวิเคราะห์คนที่ทำสารคดีนี้ทั้งชายทั้งหญิง คุณนึกถึง อาไอาจารย์เข้ามาสองตัวผัวเมียนั้นไหมคะ เขาเสียงแบบออก accent โอ้ยทำได้จริงเหรอคือมึงจะตอแหลกันไปถึงไหนคะ
<laughs> อียานบอกว่า เอ ไอ เป็นคน กากาก อีปึก <laughs>
คุณเป็นเหมือนนักวิชาการที่มาอ่านบทความบทวิเคราะห์ทางกฎหมาย ออกจากผู้พิพากษานะคะ โอ้โหทำเสียงเล็กเสียงน้อยมึงไม่ได้กำลังเล่นละครหลังข่าวไอ้หอก อันนี้บอกเลยนะคะว่าไอ้คนที่ทำ อันนี้ขึ้นมาคงคิดว่าโอ้โหนี่น่าเชื่อถือมากเลยนะ แต่จริงๆมัน คือที่ฉันฟังเสียงนึกถึงภาพคุณพุทธที่บางทีออก accent เยอะนะคะเอ่อหรือภาพคุณภาคภูมิที่อะไรอย่างนี้เยอะแต่จริงๆลักษณะ สิ่งเพลงที่เขาเอาไปไปเสริมด้านหลังมันควรจะเป็นอะไรที่ นุ่มราบแล้วก็ให้คนคิดตามไป
ของจำเลยที่หนึ่งมันดูไม่ค่อยสอดคล้องกับพยานหลักฐานอื่นๆนะครับ
ดิฉันได้ยินคำว่าอืม ภาพตัวแทนของนางอีธานนี่ลอยมาเลยค่ะ ภาพตัวแทนนางอีธานนี่ลอยมาเลยโอ้โหสแลนแตนแตนตาระตะระแตนอือหือเขาบอกว่าคำให้การของนายว
ตรงจุดพบศพที่ระบุว่าทำในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ไม่มีพยานรู้เห็นด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับ
อ้าวเลยคะภาพตัวแทนของนางหอยหลอดอีธานนี่ลอยเข้ามาเลยค่ะอ้าวตายแล้วเหรอคะ คือบทวิเคราะห์เนี่ยเขียนได้ยังไงว่าการเก็บ
เป็นเดือนเลย อันนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนได้
คุณคิดเหมือนดิฉันไหมคะว่าบทวิเคราะห์นี้คนเขียนคือธรรมรังสี เหมือนทุกจุดค่ะ ตรงทุกจุดกับธรรมรังสี หนึ่ง เก็บ
ารตัดเส้นผมจากศพไปตรวจหรือเปล่า อือฮึ แต่
อีตรงอือหือเนี่ยมันเลยค่ะ ดิฉันว่าไอเอ็มกับนางอีน่าจะร่วมมือกับ Mai Chalawan แล้วล่ะ เสียงชัดมากอะอือ คือตอแหลตอแหลอะ คุณคุณกำลังพูดถึงอะไรที่มันเป็นทั้งวิทยาศาสตร์เป็นทั้งเรื่องความยุติธรรม แต่ทำไมต้องทำเสียงแบบดูจัดจ้านกล้านสังคมขนาดนั้นคะตลกมาก เขาบอกว่า
คนหาอะไรทำทรงอยากจะเป็นนักวิเคราะห์แต่ไม่รู้จักอะไรสักอย่าง ความรู้รอบตัวก็ต่ำละ ความโง่ที่สุดของมันคือเข้าใจว่าเสียง เอ ไอ เป็นขน <laughs> กว่ามันจะรู้ว่า เอ ไอ ต้องมีติ่งมันไปเม้นใต้คลิปมันว่า น่าจะ เอ ไอ ค่ะป้า สภาพ โอ้ยอย่างฮา <laughs> ปึกแชร์แชร์งงแง่แง่เง่าแงนาน ปึกยันยัน ปึกเยอะๆนะคะ <laughs>
ได้ค่ะ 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 ได้ค่ะ